กูถามหน่อยอะเพราะเท่าที่กูเคยได้ยินมานะว่าค่ายเจริญเมืองเนี่ยซ้อมหนักมากแบบซ้อมเอาเป็นเอาตายมันจริงไหมมันซ้อมขนาดนั้นไหม
ใช่ หนักไปทางลงนวม
อืม
ลงนวม4 ยกเนี่ย4 นาทีพักครึ่งนาทีแต่ต้องอัดกัน เต็มที่เลยแบบเดินอัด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 กันออกอาวุธให้เหนื่อยอ่ะ
กี่ยกลงนวมนี่
สี่ยก
สี่ยกอะ
หมัดเข่าต้องใส่กันเต็มที่เลยจนไอเนี่ยใครโดนน็อกครูจะชอบใจเลยใครโดนต่อยท้องน็อกแต่ถ้าใครโดนต่อยท้องน็อกบนเวทีนะเขาไม่จ่ายเงินรางวัลเขาถือว่าไม่ยอมได้กล้ามท้อง
แล้ว ลงนวมนี่หนัก
หนักแต่ว่าพวกเป้าปั้มก็ธรรมดาปั้มธรรมดาไม่เพราะว่าไม่มีเวทีเวลาล้มต้องจับ
แล้วปั้มอ่ะ ไม่
พื้นเป็นหิน
อ๋อ อ๋อสมัยก่อนเจริญเมืองไม่มีเวทีอ่ะ
สมัยนี้ก็ไม่มีเวทีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตอนกูซ้อมก็ซ้อมตั้งแต่ไม่มีเวทียันเลิกอ่ะ13
อ๋อตอนนี้ยังอยู่อ่ะ
ปีอ่ะแลมโบ้อ่ะโอ้โห
เออ
มาซ้อมก่อนเสร็จที่หลัง
พวกเจ้าสำอาง
ขยัน ขยัน
นี่ลีนินนี่แป๊บไปบนรถแม่รีดนี่แม่งเดินบาดบาดเลยอะ
อืม <laughs>
ค่ายเจริญเมืองเนี่ยเป็นค่ายเก่าแก่มากเลยนะตั้งสมัยก่อนนู้นรุ่นนี้เลยรุ่นครับเฮ้ยเขาว่าซ้อมสมัยก่อนนี่นะกูได้ยินข่าวนะ
อืม อืม
เวทีซ้อมแบบนี้นะแต่เขาไม่มีเชือกกั้น
ใค
เขาบอกว่าใครถอยหลังนี่นะตกคลองไปเลย
รลงครูนะ ครูชอบครูชอบ
จริงไหม
ครูก็ชอบไอ้คนที่ไล่ต่อยให้ตกคลองจริงจริง
จริงไหมจริงไหมจริงไหม แล้ว
เออ